สนับสนุนโดย โตโยต้า ขับเคลื่อนความสุข
มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินนะครับก่อนที่เราจะไปอัปเดตเรื่องของสายการบินทรานส์เอเชียนะครับวันสองวันก่อนนะครับก็มีเหตุการณ์ที่ตกอกตกใจคล้ายๆคลึงกันนะครับแต่ว่าเกิดกับสายการบินการูด้านะครับที่ในพื้นที่ก่อนที่จะ take off ในลอมบอกนะครับก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้เนื่องจากมีปัญหาที่เครื่องยนต์นะครับตอนนั้นเป็นสายการบินในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่หลายคนก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้ความสนใจมากนักแต่พอจับมาโยงกันแล้วก็เป็นสายการบินการูด้าซึ่งใช้เครื่องบินแบบกันแบบเดียวกันที่เพิ่งตกเมื่อวันนี้ที่ผ่านมานะครับก็คือเครื่องบิน เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง ครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้มาอัปเดตสถานการณ์ของสายการบิน Trans Asia ค่ะ ในข่าวลำดับที่สองค่ะ เมื่อวานนี้สายการบิน Trans Asia ซึ่งถือว่าเป็นสายการบินที่ใหญ่เป็นอันดับสามของไต้หวันนะคะ ประสบอุบัติเหตุตกค่ะ ตกลงในแม่น้ำนะคะ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตตอนนี้ สามสิบเอ็ด คน แล้วก็สูญหายกว่าสิบ เอ่อ สูญหาย สิบสอง คนค่ะ เครื่องบินโดยสารสายการบิน Trans Asia เที่ยวบินที่ จี อี สองสามห้า เอ่อ มีลูกเรือแล้วก็ผู้โดยสารรวม ห้าสิบแปด ราย เดินทางจากกรุงไทเปไปยังเกาะจินเหมิน ประสบอุบัติเหตุตกเมื่อวานนี้ค่ะ เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือว่าประมาณ สิบ นาฬิกาตามเวลาตามเวลาในประเทศไทยนะคะ จากคลิปวิดีโอของผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ พบว่าเครื่องบินดังกล่าว สูญเสียการทรงตัวแล้วก็ร่อนชนสะพานเส้นทางหลวงหนันหูก่อนที่จะร่วงลงกลางแม่น้ำคีลุงทางตอนเหนือของไต้หวันค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ไปยังที่เกิดเหตุนะคะ โดยสามารถช่วยผู้รอดชีวิตได้ สิบห้า รายค่ะ แล้วก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถกู้กล่องดำเพื่อนำมาสอบสวนถึงสาเหตุการตกของเครื่องบินได้แล้วนะคะ ทางการไต้หวันออกแถลงการระบุว่าเที่ยวบินโดยสารเที่ยวบินดังกล่าวนะคะ ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน สามสิบเอ็ด รายค่ะ แล้วก็ชาวไต้หวัน ยี่สิบสอง รายทำให้กระทรวงการต่างประเทศจีนแถลงแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับยื่นมือให้ความช่วยเหลือค่ะ ถ้าหากว่าทางการไต้หวันต้องการ ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศไทยตรวจสอบแล้วค่ะว่าไม่มีผู้โดยสารคนไทยอยู่ในเที่ยวบินดังกล่าว สายการบิน Trans Asia ออกแถลงการระบุว่าเครื่องบินดังกล่าวเป็นเครื่องบินใบพัดรุ่น เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง หกร้อย แบบ Turboprop ค่ะ ซึ่งได้รับ ซึ่งได้รับการส่งมอบให้สายการบินเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งได้รับการตรวจซ่อมบำรุงตามกำหนดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้หากจำกันได้ค่ะ เมื่อเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้ว เครื่องบินรุ่นเดียวกันของสายการบิน ทรานส์เอเชีย บรรทุกผู้โดยสารและก็ลูกเรือรวมทั้งหมด ห้าสิบแปด รายเช่นเดียวกันนะคะ ก็ได้ประสบอุบัติเหตุตกทำให้มีผู้เสียชีวิตทันที สี่สิบเจ็ด ราย โดยเป็นเที่ยวบินในประเทศเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งสาเหตุของการตกครั้งที่แล้วเนี่ย รายงานอย่างเป็นทางการเนี่ยนะคะยังไม่ออกมาแต่ว่าตอนนี้ก็มีอุบัติเหตุเพิ่มเติมอีกแล้ว โดยมีรายงานล่าสุดมานะคะว่าจากกล่องดำที่เก็บกู้มาได้เนี่ยคำพูดของนักบินก่อนที่เครื่องบินจะตกเนี่ยก็คือการขอความช่วยเหลือเมเดย์ค่ะ
ครับเครื่องบินแบบที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็สามารถที่จะบรรทุกผู้โดยสารได้ หกสิบ คนนะครับแล้วก็เกิดขึ้นกับ Air Asia เอ่อ Trans Asia มาแล้วในช่วงกรกฎาคมนะครับตอนนั้นแม้ว่าจะไม่มีรายงานที่ชัดเจนเกี่ยวกับสาเหตุนะครับแต่หลายคนก็เชื่อว่าในตอนนั้นมีพายุหนักนะครับก็ทำให้ได้รับผลกระทบดังกล่าวนะครับมาติดตามข่าวในลำดับที่หนึ่งกันครับ ในพื้นที่ชายแดนระหว่างอิรักกับซีเรียนั้นเป็นพื้นที่มั่นสำคัญของกลุ่ม ไอ เอส นะครับซึ่งบริเวณใกล้ๆกันนะครับก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่เป็นชนกลุ่มน้อยนะครับเป็นชนเป็นคนอิรักที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับก็ได้เริ่มที่จะมีการจับอาวุธเพื่อที่จะป้องกันตัวเองแล้วก็ทวงคืนพื้นที่แล้วนะครับโดยชาวคริสเตียนในอิรักหลายร้อยคนนะครับจัดตั้งกองกำลังเพื่อปกป้องพื้นที่หลังจากที่ ไอ เอส พ่ายแพ้แล้วก็ถอนกำลังออกจากในพื้นที่นีนาเวซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยของชาวคริสเตียนในอิรักรวมถึงชนกลุ่มน้อยอีกหลายกลุ่มพื้นที่นีนาเวแห่งนี้มีชาวคริสเตียนอยู่กว่า สามหมื่น คนนะครับเป็นหนึ่งในชุมชนคริสเตียนในอิรัก ซึ่งอิรักนั้นมีคริสเตียนอยู่กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนที่กลายเป็นผู้ที่ไร้ที่อยู่อาศัยหลังจากที่กลุ่ม ไอ เอส เข้ามายึดครองพื้นที่มีชายชาวคริสเตียนกว่า สองพัน คนนะครับที่ต้องการจะฝึกอาวุธเพื่อที่จะขึ้นต่อสู้โดยมีความหวังว่ากองทัพสหรัฐจะให้ความช่วยเหลือสภาสหรัฐก็ได้ผ่านกฎหมายกลาโหมที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยในอิรักโดยมีงบประมาณให้มากกว่า หกสิบ ล้านบาทนะครับเพื่อใช้ในการฝึกกองกำลังท้องถิ่นและการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่อสู้กับกลุ่ม ไอ เอส ในพื้นที่เมืองนีนาเวและพื้นที่อื่นๆในอิรักในขณะที่นักการเมืองท้องถิ่นก็พยายามที่จะต่อสู้มาเป็นเวลาหลายสิบปีที่จะติดอาวุธให้กับกลุ่มคริสเตียนแต่ก็ถูกต่อต้านจากรัฐบาลอิรักซึ่งนอกจากจะเป็นการป้องกันตัวเองแล้วนะครับชาวคริสเตียนยังถือว่าเป็นการปกป้องผืนแผ่นดินบรรพบุรุษที่อาศัยมาเป็นเวลากว่าพันปีอีกด้วยคริสเตียนที่มาฝึกส่วนใหญ่นะครับเป็นชาวอัสซีเรียนโดยคาดว่าจะใช้ประมาณใช้งบประมาณใช้เวลาในการฝึกนะครับประมาณหนึ่งเดือนแต่ว่าในระยะยาวยังยืนยันไม่ได้นะครับว่าใครจะเป็นผู้ที่สนับสนุนทางการเงินและอาวุธที่ฝึกอยู่ตอนนี้ใครจะเป็นคนส่งมาให้ โดยที่ผ่านมาก็มีกองกำลังชาวเคิร์ดเป็นผู้ฝึก และก็มีการระดมทุนจากกลุ่มอัสซีเรียนโพ้นทะเลครับ ซึ่งในการฝึกนั้นก็จะมีการมอบปืนไรเฟิลให้คนละหนึ่งกระบอก รวมถึงปืนกลและก็ปืนคอ โดยการฝึกซ้อมนั้นแม้จะมีอดีตทหารอเมริกันเป็นผู้ฝึกให้ แต่ก็ไม่ได้เป็นการฝึกอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลสหรัฐนะครับ แม้กฎหมายสหรัฐนั้นจะมีงบประมาณในการสนับสนุนกองกำลังติดอาวุธท้องถิ่นในอิรัก แต่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าจะสนับสนุน หลายฝ่ายมองว่าหากสหรัฐเข้ามาสนับสนุนกองกำลังคริสเตียนในอิรัก ก็จะทำให้เป็นชนวนสงครามศาสนา ถึงแม้ว่าในปัจจุบันสหรัฐอเมริกาจะดำเนินการอย่างลับๆอยู่แล้วก็ตามนะครับ แต่หากย้อนกลับไปสหรัฐเองนั้นก็ถือได้ว่ามีการใช้กองกำลังของนักรบซึ่งอยู่ในตะเข็บชายแดนในการทำสงครามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างในซีเรียนั้นก่อนหน้านี้กลุ่ม ไอ เอส ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่ทางสหรัฐนั้นติดอาวุธให้เพื่อที่จะไปรบกับรัฐบาลซีเรีย แต่หลังจากที่ตีแตกแล้วนะครับ กลุ่มนี้ก็ได้กลายเป็นการจัดตั้งประเทศขึ้นมาใหม่ในนามของรัฐอิสลาม คงจะต้องจับตามองกันนะครับว่าท่าทีของสหรัฐในการที่จะหนุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนั้นจะเป็นอันตรายต่อพื้นที่ต่อไปหรือไม่ครับ
ช่วงนี้มาติดตาม ห้า อันดับข่าวประจำวันนี้กันนะคะ อันดับแรกค่ะ คริสเตียนติดอาวุธทวงคืนพื้นที่จากกลุ่ม ไอ เอส ได้แล้วนะคะ อันดับที่สอง Trans Asia ตกในไต้หวันค่ะ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว ตอนนี้ สามสิบเอ็ด รายนะคะ สูญหาย สิบสอง รายค่ะ อันดับที่สาม จอร์แดนประหารนักโทษ ไอ เอส แล้วนะคะ แล้วก็อันดับที่สี่ ประธานาธิบดีศรีลังกาเดินหน้าปรองดองความสัมพันธ์ความสมานฉันท์ของคนในประเทศค่ะ แล้วก็อันดับที่ห้า นอร์เวย์เตรียมที่จะลดมลพิษภายใน สิบห้า ปีค่ะ มาติดตามข่าว
ครับ
plus ในวันนี้นะคะ เราจะไปกันที่ญี่ปุ่นค่ะ โซนี่เนี่ยนะคะ ออกมาแถลงค่ะว่าเตรียมที่จะปลดพนักงานอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะคะ ในส่วนของสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ ซึ่งจากภาวะค่าเงินเยนอ่อนตัว แล้วก็การเจริญเติบโตของธุรกิจในส่วนของสมาร์ทโฟน แล้วก็ PlayStation ทำให้โซนี่ในญี่ปุ่นนะคะ ลดยอดที่คาดว่าจะขาดทุนในปีงบประมาณนี้ แต่ว่าทางบริษัทก็บอกว่าจะมีการปลดพนักงานเพิ่มค่ะ เพื่อให้บริษัทเนี่ยกลับมามีผลกำไรอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขณะนี้โซนี่คาดว่าในปีงบประมาณนี้นับถึงเดือนมีนาคม ทางบริษัทจะขาดทุนคิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านเยน หรือว่าประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ซึ่งลดลงมากกว่า หนึ่งในสี่ ของยอดขาดทุนที่ประมาณไว้ก่อนหน้านี้ สองแสนสามหมื่น ล้านเยน หรือว่าประมาณ หกหมื่นสี่พัน ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายในการปรับโครงสร้างของบริษัทก็ยังลดลงอีกด้วย ค่าเงินเยนที่อ่อนตัวลงทำให้กำไรสุทธิในไตรมาสที่สามเพิ่มขึ้นมากกว่าสาม มากกว่า สาม เท่านะคะ อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านเยน หรือว่าประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ตามที่คาดการไว้ก่อนหน้า ในขณะที่รายได้จากการขายก็เพิ่มขึ้น หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่น ล้านเยนค่ะ หรือว่า ขอขออภัยค่ะ อยู่ที่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่นล้านเยน หรือว่าประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นล้านบาทนะคะ ตามที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน ซึ่งการออกมาประกาศตัวเลขที่ประมาณการไว้ในครั้งนี้ของ Sony มีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางบริษัทเคยชะลอการประมาณการไว้ครั้งหนึ่งนะคะ จากผลกระทบการถูกโจมตีทางไซเบอร์ ในกรณีภาพยนตร์เรื่อง The Interview ทำให้ข้อมูลจำนวนมากของบริษัทในเครืออย่าง Sony Picture Entertainment ได้รับความเสียหายค่ะ ซึ่งทาง Sony ก็เผยว่าการสอบสวนแล้วก็การแก้ปัญหาดังกล่าว จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ สามสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีผลกระทบต่อรายได้ของบริษัทมากนักค่ะ นอกจากนี้ทาง Sony ก็ยังเผยว่าจะมีการปลดพนักงาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตำแหน่งในส่วนของธุรกิจโทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งก็มากกว่าที่เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้ที่ หนึ่งพัน ตำแหน่ง จะทำให้แผนกนี้นะคะเสียพนักงานไปประมาณ หนึ่งในสาม ค่ะ ซึ่งโดยรวมนะคะภาคธุรกิจ เรื่องภาคธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะที่ต้องบอกว่าย่ำแย่นะคะ เพราะว่าเจอคู่แข่งต่างชาติอย่าง Apple แล้วก็ Samsung ค่ะ
ครับพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามรายงานพิเศษกันครับ